โอเค เข้าสู่ภารกิจต่อไปของ SAS สี่ Zombie Assault กับทาง UndeadGamingBeginner นะครับ ก็จะมาที่ภารกิจที่ สี่ ซึ่งเป็นภารกิจที่เราต้องคุ้มครอง วี ไอ พี จากคฤหาสน์หาต้องสาป ครับครับ โอเค เริ่มกันได้ได้เลย อืม ละคร ไม่จำกัดไม่จำกัดว่าเอาใครแหละ งั้นเอาเป็นใครดีนะ โอเค เริ่มภารกิจได้ single play เหมือนเดิม เพราะถ้า multiplay นี่มีปัญหา ภารกิจที่ห้า วี ไอ พี ภารกิจช่วยเหลือ ซึ่งเรื่องก็คือว่า เป็นภารกิจช่วยเหลือ วี ไอ พี จะ ซ่อนตัวเองอยู่ในห้องนิรภัยในบ้านของเขา แต่อยู่ได้ไม่นาน พาออกจากไปที่จุดหลบหนีให้ได้ปลอดภัย ที่เพอคืออะไรไร้สาระไม่ใช้ ไป ลุย จะเห็นได้ว่าในคฤหาสน์มีซอมบี้เตะเต็มไปหมดเลย เดินว่อนอยู่อยู่ไปทั่วเลย เดินว่อนอยู่อย่างนั้น โอเค เริ่มได้ จุดสปอนก็คือหน้าหน้าคฤหาสน์เลย เวลาเราเข้าไป ก็จะมีซอมบี้โผล่ ทั้งสองฝั่งแบบนี้แหละ ก็จะใช้วิธี play safe ก็คือ เข้าห้องนึงแล้วก็รีบถอยออกมา เพื่อเคลียร์ซอมบี้ที่ ที่บุกเข้ามา แบบนี้ เป็นวิธี play safe ทำขึ้นมาทำมาแล้ว ซอมบี้มันจะ spawn ตามรู ต่างๆในตู้ปลานี้ก็มีปัญหา ก็จะมีหนอนยักษ์โผล่ออกมา ตรงห้องทานข้าวมันก็จะมีห้องลับ ไปยังอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นทางลัด เข้าสู่พื้นที่ถัดไปได้ ยิงเฟอร์นิเจอร์นี่ไม่อะไรหรอก ยิงไปงั้นแหละ เดี๋ยวบอกว่ายิงได้ achievement เนี่ย ทำลายซอมบี้ให้หมด ก่อนที่จะ ก่อนที่จะสำรวจพื้นที่ถัดไป ยิงไปงั้น ที่จริงได้ achievement ไปนานแล้ว ต่อไป เราจะบุกโอ้ เราจะรีบบุกหลังจากที่เราเข้า เข้าในพื้นที่แต่ละที่ ห้องนิรภัยอย่าเพิ่งเปิด เพราะเผื่อจะมี วี ไอ พี ซ่อนตัวอยู่ก็เป็นไปได้ มันจะสุ่มห้อง ว่า วี ไอ พี จะซ่อนอยู่ในห้องไหน แล้วระหว่างนี้เราก็ทำกำจัดซอมบี้ที่โผล่ในพื้นที่ก่อน เอาให้หมด ให้หมด ยิงให้หมดเซ็ตเจาะอย่าให้มันเซ็ตจอ โอเคหมดแล้ว ตรงนี้ต้องรีบผ่านไป ในอีกห้องหนึ่ง แบบนี้ มันจะโผล่ตามรู รูบนพื้น โอเคหมดแล้ว ที่เหลือหา วี ไอ พี ห้องนี้ไม่มี มีแต่ไอเทม เปิดหีบหนี ตรงนี้ ชุดพยาบาลไม่ ไม่เก็บ ยังไม่ ยังไม่ยังไม่เจ็บ ห้องนี้ไอเทม เป็นไอเทมป้อมปืน ต่อไป ไอเทมอีกแล้ว เป็นกระสุน enhance บางครั้งก็จะมี มีซอมบี้ที่ซ่อนอยู่ในห้องนิรภัย ห้องนี้แหละ วี ไอ พี โอเค เข้าพยาบาลในที่ปลอดภัย ตอนออกหา วี ไอ พี เจอก็เหมือนเดิม ซอมบี้ก็จะโผล่ตาม ทางพื้นที่ ที่เรา ในแต่ละพื้นที่ที่เราเดินไป เข้าพื้นที่ เข้าพื้นที่แล้วก็รีบถอย ให้อยู่ใกล้เรามาก มากเท่าที่จะใกล้ได้ อยู่ติดกันเลยเนี่ย มันจะ แบบว่า จะ สานตัวเองกับซอมบี้กับ วี ไอ พี ซึ่งจะบอกเพียงว่า วี ไอ พี ไม่สามารถใช้ พลังชีวิตในการฮีลตัวเองฮีลได้ บางครั้งซอมบี้มันก็เร็วเกิน โผล่มาในห้องแบบนี้ ก่อนก่อนจะรอบเม็ดหยอให้ได้ ซอมบี้ วี พี ก็เดินช้าจังนะ เร็ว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 หน่อย มีไอเทมแต่ยังเก็บไม่ได้ กดขวางทางอยู่ ก็ต้องรออย่างเดียวเท่านั้น รอท่านนั้นที่ครองโลกครับ โอเคได้แล้ว โอเคไอเทม พีก็จะบ่น เหมือนงก เหมือนงกเลย งกทำไมอ่ะไม่ได้ตัวเองก็ไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเป็นหมาหัวก้างเลยนะ อันนี้เตรียมตัวมาก นี่ก็เตรียมตัวอีกแล้วแหละ ถ้าได้ multiplayer มันจะน่าปวดหัวตรงที่ บางทีมันจะตามผู้เล่นคนอื่นที่อยู่ใกล้ให้ด้วย เป็น single player ไม่น่าปวดหัว ก็จะติดตามเราตลอด ยังไงพอยิงโดน มันก็ของก็บ่นแบบนี้แหละ แต่บางครั้งมันก็ได้ achievement ก็คือ พี พี จะฮิวตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้รับโบนัส ออร่าของเมดิกด้วย หมดยัง หมดแล้วนะ หมดแล้ว ไป เดี๋ยวลงจอดมันจะสุ่มหนึ่งในสองพื้นที่นี้ เฮ้ย อย่าเพิ่ง ถอยก่อน ไม่เข้าไป รอข้างในก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอง ต้อง มันจะสุ่มหนึ่งในสองพื้นที่นี้ มันสุ่มนี่แหละจุด จุด จุดหลบหนี เฮ้ย โอเค บอสตัวนี้เป็น ซอมบอยหมู่คณะ เวฟห้า โอเคเคลียร์ มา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 เร็ว no damage ครับ เมื่อกี้คือวิธีการเคลียร์ ไม่ให้แบบ วี ไอ พี no damage no damage run ครับ เรียบร้อยครับ โอเค เปิดหีบนี้ เป็นของเกลือ แบบเกลือชิน เกลือจนชินไปแล้วเนี่ย อันนี้ ภารกิจ วี ไอ พี ก็มีเท่านี้ครับ เอา สวัสดีครับ